สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่ในปีพศที่ 2564 นะฮะ ยังไงก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขนะครับผม แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม วันนี้ผมมานำเสนอสินค้าตัวแรกของปี 64 นะครับ ตัวนี้นี่ครับสีแดงสวยไหมฮะ แดงสวยมากนะครับตัวนี้เป็น Precision bass นะครับ ตัวนี้เป็นของ Junior by Clevan รุ่น PB 100 นะครับผมเราจะมาบอกสเปคกันคร่าวๆนะครับผม นี่ครับ สเปค body ของเขานะครับ ก็จะเป็นไม้ agathis นะครับผมนี่แต่ทำเป็นสีแดงสวยงามมากเลยนะ นี่ครับผมแล้วก็ fingerboard นะครับผมจะเป็น rosewood นะฮะแล้วก็เป็นคอเมเปิลนะครับผม นี่ครับสวยงามมากนะฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่า ทำให้นึกถึง feel อรรถรสในยุค 70 นะครับ ด้วยความที่ว่าเขามี pickguard กับ Pickup นะฮะฝาครอบ Pickup เป็นสีขาวเนาะทำให้ได้กลิ่นถึงความวินเทจมากครับ ตัวนี้ การปรับมันไม่ยากมากครับผม มีแค่ volume 2อย่างนะครับผม ก็จะมีเป็น Master Volume นะครับ แล้วก็จะมีเป็นโทนนะตัวนี้เปิดโทนหรือปิดโทนก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะ อันนี้ก็ มาลองฟังเสียงคร่าวๆกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับเสียงคร่าวๆนะครับเมื่อกี้ผมสาธิตไป 2 แบบนะครับ ระหว่าง ปิดโทนและก็เปิดโทนนะครับ อันนี้ถ้าใครสนใจเบสตัวนี้สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ทาง Facebook ก็ได้ครับเพจ Yong Seng Music นะครับ หรือว่าถ้าใครสะดวกมา test สินค้ากับทางร้านก็ยินดีที่จะให้บริการนะครับผมร้านเราอยู่ที่อรุณดำริ26 นะครับ ถ้าใครสนใจก็แนะนำให้มาลองเบสตัวนี้นะครับตัวนี้สีสวยมากนะฮะถ้าใครสนใจก็มาได้เลยครับ ก็จะมีพนักงานหน้าตาดีๆ แบบนี้ป่ะครับ แบบนี้ไหมอ๋อไม่นะอ๋อโอเคครับคอยให้คำตอบและสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ